เขาบอกว่าใครอยากลองเป็นอันเนียตรงนี้
เออ
ใส่
อ๋อนี่ไงแล้วก็
ไม่ใช่
เอาไปเลย
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
นี่คือความรันทด
แล้วทำอะไร
ของพวกเรา
เอาเลยเหรอ
ลงมาเลย เออ นั่นแหละ ง่ายขึ้นไป
เป็นแฟนแคมวันนี้จะพาแฟนด้อมทุกท่านไปเที่ยวกันกับ Spy Family Pop Up Store Thailand ที่เรียกได้ว่าขนตัวละครจากอนิเมะ Spy Family มาสร้างสีสันที่ประเทศไทยกันเลยทีเดียว ถ้าพร้อมกันแล้วก็ตามเราเป็นแฟนกันเมะ Squad ไปดูกันเลยครับ
คราวนี้มาแล้วครับรายงานตัวครับ คุณทามมาแล้วครับ
มีคนนึงยังอยู่อนิเมตอยู่เลยใครนะ
ผมบอกเลยครับวันนี้มีคนมาสายครับ
ไม่เขามานานแล้วแต่เขามาที่นัดกับเราอะสาย
สายเขาบอกว่าลงมาจากอนิเมตชั้น 7 แล้วที่นัดอยู่ชั้น 4
ฝั่งตรงข้าม
<laughs> เราจะเดินมาถึงไหมเนี่ยรอบข้างรอบหน้างานเดี๋ยวให้คุณทามรีวิวหน่อยดีกว่าว่าเป็นไงบ้าง
อ๋อโอเคก็เมื่อกี้เนาะมันเพิ่ง 11 โมงมันคือเปิดงานใช่ไหม
ใช่
ตอนก่อนที่เขาจะเปิดอ่ะจริงๆมีคนต่อแถวแบบยาวไปจนสุดนู่นแล้วนะแต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นงานเข้าฟรีใช่ไหมคะก็เลยบอกว่าค่อยๆปล่อยให้คนทยอยเข้าไปได้เลยอ่ะมีคนมาต่อแถวเพิ่มอีกรอบหนึ่งละ
ซึ่ง สาเหตุที่เรายังไม่เข้าไปแถวตรงนั้นเนี่ย
เราคนมาสาย
<laughs> โอเค
A few moments later.
ผมเจอแล้วครับผมเจอคนมาสายแล้วครับ วิ่งมาเลยอ้าว ใครครับเนี่ย
ครับสวัสดีครับอุ้ยพี่ผมเป็นแฟนคลับพี่มากเลยครับ
ครับผมครับผม ครับครับครับแล้วคนกรณีผมไปไหนฮะ
ตัวจริงมาแล้ว
ครับ
เดินหลงมาว่าไงครับ
ไปไหนมา
ไปอนิเมะ
โอเค
ไปเดินเพลินไปหน่อย นี่ชาวแก๊งครับชาวแก๊งก็กินเบียวเขามาเที่ยวในเมืองก็เลยไปเมาส์กันอยู่ข้างบนแล้วก็เดินอนิเมะกันแล้วก็โดนโทรล่าว่าอยู่ไหน โอเคก็สายแล้วครับ
เอามารวมเฟรมกันหน่อยเว้ยนี่ ครบแก๊งที่สุดที่เคยเจอมา3 คนเลย ขาดกล้องคนหนึ่งเดี๋ยวไปใส่กราฟิกเพิ่มไป นี่ทางเข้านะฮะ อู้
เอเลแกนโตเอเลแกนโต
เลย นี่ดู
มิสโฟเจอร์
ก็จะมี หลากหลายอย่างตกแต่งไว้นะฮะ
ผู้หย่อย
เฮ้ย
ผู้หย่อย
แล้วก็จะมีพวกแกลเลอรี่อะไรพวกนี้เนาะไว้จัด
ถ้ามี standee มีอะไรเงี้ยให้แบบว่าไปยืนถ่ายรูปข้างๆก็ได้
ใช่พอลอยสูงชะลูด เฮ้ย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 
ใช่ไม่ใช่จะใส่แล้ว
จะใส่ทำไมเรา
นี่ก็ดูจากในอนิเมะ
อ๋อนี่
เป็น key visual ประจำตอนแต่ละตอน
feel เหมือนเรามาอยู่ในบ้านฟอร์เจอร์
เออจริง หรือว่าเป็นเมืองดีกว่าโรงเรียน
ของเราน่ะอยู
คือ่
คุณครูใจดีทน
คุณครูเอเลแกน
มี4คนแล้วก็มีอีก2คนในนั้นออกมาไม่ได้
ทำไมไม่ออกมา
ลุกไล่พี่มาท่านดาเมียน
ทำไมไม่ออกมา
ขอ pop up ได้แค่นี้ไม่ป๊อป
ตัวละคร
เนี่ยเหลือดาเมียนอยู่ตรงเนี้ย
ดูแลอาเนียดีๆนะลูก
เฮ้ย
ฝากด้วยฝากด้วย
อย่าไม่เอาเขาเขิน ร้านนี้คือ Pop Up Store นะฮะของขายเยอะแยะเลยดูว่ามีอะไรบ้าง
เหมือนจะเป็นเทปลายถั่ว
เดี๋ยวนึกว่ากระปุกยาดมมันเนี่ย
คิดเหมือนกัน
อ๋อมีหลายอย่างนะ
นี่ไง ให้คุณทำก่อนถึงน้อง
เรามีลูกเดียวสู้ไม่ได้
หยิบอันนี้ขึ้นมาถ่าย
สู้ไม่ได้
เขาบอกว่าใครอยากลองเป็นอาเนียตรงนี้ใครเป็นอาเนียได้ไหนดูดิโอ้มันจะแค่ไหนกันเดียว
เฮ้ย อากูอากู
วากูวากูเบลจัดเอาไหนคนอื่นลองสิ
เอามาใส่ทำเลยก็ได้ไปเลย
เฮ้ย
ตามคุณแฟนละต้องใส่
ครบต้องใส่ครบไหน ใส่ ใช้มือเดียวใส่ นี่ฮะ ถ่ายอยู่ไหมคาร์โลสบ็อกเขาบอกว่ามีขาย ที่นี่ที่เดียวในไทยนะแล้วความสามารถพิเศษของมันดูสิเปลี่ยนหน้าได้ต้องจับไปดิ นี่ จริงๆมีไขลานเปลี่ยนนะอ้าว1 2 3
แรงไป
ไม่รู้ไปหน้าไหนเลย1 2 3เอ้ย
ร้องไห้แล้ว
1 2 3 1 2 3ปกติแล้ว เคยเห็นพวกคอสเพย์ไหมคอสเพย์คนหนึ่งอ่ะที่จะแบบ
หันหัว
หันหัวได้อ่ะ นึกถึงแบบนี้เลย แล้วก็จะมีลายอื่นด้วยนะนอกจากอันเนี้ยแล้วยังมีนี่ทางครอบครัวเลย ทางครอบครัวฟอร์เจอร์นะฮะถ้าใครอยากจะซื้อนะครับก็แวะมาที่ Pop Up Store ได้นะครับ MBK Center ชั้น 4 นะครับอันนี้ราคาน่ารักน่ารักนะครับคุ้มค่าแน่นอนเหมาะกับการไปซื้อเล่นที่บ้าน
อ๋อนี่ไงแล้วก็
ไม่ใช่
เอาเลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
รักไปแล้วเสียบกลับไม่ได้
มันไม่ได้เสียบอยู่แล้วใจเย็นๆ
อาเนีย เปิดประตูให้เปียกหน่อยอาเนีย เปิดประตูให้เปียกหน่อยอาเนีย ของกินของกินรีวิวของกินหน่อยดีกว่าโกโก้อันนี้เราได้โกโก้มาแล้วก็ คุณแซนได้เป็น <laughs> ไอติม
เบลอเลย
ไอติมดู3อันตั้งเป็นวีแวร์แบร์เลยตอนนี้คุณแซนกำลังสู้ชีวิตกับไอติมอยู่
เริ่มข้างล่างเลยเหรอ เล่นอะไรไอ้ไม้แบบ
เจงก้า
เจงก้าเหรอ
เจงก้า
อร่อยดีนะ
เนี่ยอันนี้วานิลา
ข้างบนสตรอเบอรี่
อันนี้ mint choc ปะ
หรอ
ใช่
อันนี้มันจะ
เราควรจะเริ่มจากข้างบนนะ
ชอบข้างบนน่ะชอบข้างบนสุดแล้วไอติสตรอเบอรี่
ได้เลย
เลย
โยนลูกโยน
สู้ชีวิตมาก
ไม่เป็นไรมี
นี่ทิชชู่
เนี่ยทางเอามาไว้ถ้าถ่ายเสร็จแล้วทำว่าเทใส่ดีกว่าไม่งั้นมัน
นี่คือความรันทดของพวกเรา
เอาเลยเหรอ
ลงมาเลย นั่นแหละง่ายขึ้นไป
ขอย้ายร่างชั่วคราวครับเพราะว่าเราต้องจัดการกับของกินจริงๆนี่อันนี้คือโกโก้นะครับโกโก้ที่ เราได้มานะครับซึ่งดูจะไม่เป็นปัญหาที่สุดในที่ที่พกมาทั้งหมดแล้วนะครับเพราะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปนะครับ ไอศครีมที่ เราถือมาเป็น3ชั้นตอนนี้มันมาอยู่ในรูปแบบคัพแล้วนะครับ
อากาศประเทศไทยอะเนาะเขาก็คงชั้นอยู่ได้ไม่นาน
ส่วนสายไหมตรงนี้
ละลายหมดแล้วค่ะ ละลาย
อ้าวเราลองสายไหมกันบ้าง
ฉีกเอาเลย
ไอ้ยา โอเค
ไม่ได้หวานมากก็แต่หวานแหละแต่ก็มันไม่ได้หวานโดดนะ
เรามาเริ่มจาก โชน สายกูดอย่างเรา
อันนี้ค่อนข้าง โกโก้หนักมากโกโก้เข้ม
เข้ม
อ๋อโอเค
อันนี้ค่อนข้างเข้ม รับของกินมายังไงให้กลายเป็นผู้ประสบภัยนะครับ เป็นตัวอย่างดูเอาไว้
แต่คนซื้อมาก็ขอแก้วเขาได้ขอแก้วแล้วก็อย่างนี้เลย
แต่ไอบรรดาเนี่ย ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ชอบสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
มาก
ชอบสตรอเบอรี่
แต่สตรอเบอรี่กำลังจะเสียชีวิต
สตรอเบอรี่กำลังถูกกลืนกิน
อย่ากินแบบเรา ครับแนะนำว่าอย่ากินแบบเรา
อนาถาทัวร์เฮ้ยจอโทรศัพท์ไม่
เรามาที่นี่เราต้องให้อะไรกับสังคมหน่อยคุณแซนฮะมาที่นี่แล้วได้อะไรบ้างฮะ
วากูวากุ แล้วก็เดินออกเฟรมเลย
ตื่นเต้นอย่างเดียวเลย
วากู
ผมถามคุณนี้เราไม่น่าจะได้อะไรผมถามคุณทามดีกว่า
ค่ะ
รู้สึกไงบ้างฮะที่นี่
มันทำ pop-up ขึ้นมาสวยดีนะเราแบบเขาเรียกว่าอะไรอะบรรยากาศอะเหมือนอยู่ในบ้านเขาอะแล้วก็มีที่โรงเรียนแล้วทำชอบตรงที่ว่าที่พื้นอะเขามีปูเป็นลายตารางหมากรุกเลยอะซึ่งน่ารักนะแล้วถ้าเกิดแบบทำมุมกล้องถ่ายดีๆอะสวยเลยและที่สำคัญที่นี่เข้าฟรี
ใช่
ใครรักใครชอบ Spy Family เนี่ยมาได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วก็เสียเงินแน่นอนจ้าคุณน่ารักเยอะมากเลยจ้า
ก็มากันได้ทั้งมาคนเดียวก็ได้ มากับแฟนก็ได้มากับเพื่อนก็ได้มากับครอบครัวก็ได้
มากับเพื่อนก็ได้
เพื่อนก็ได้มากันให้ทั่วทั่ว
แม่ ครอบครัว
ก็มาเจอกันแล้วก็มาจับจองกู๊ดสวยๆงามๆนะครับพร้อมกับของเล่นสุดน่ารักนะครับที่ limited ที่นี่เท่านั้นนะครับ
ใช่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 
ที่ Spy Family Pop Up Store Thailand นะครับ ก็เจอกันถึงวันที่ 30 มิถุนาเลยเนาะ เจอกันที่ไหนนะ MBK
เจอกันที่ MBK ชั้น 4 นะคะแล้วก็อีกนิดนึงนอกจากถ้าเกิดสมมุติเรามาเดินอ่ะว่าเหนื่อยเหนื่อยมีกระหายน้ำอยากกินของหวาน มีคาเฟ่ให้ด้วย
อยู่ตรงข้ามตรงนี้นี่เอง
ใช่มีน้ำมีสายไหมมีไอติม
อืม
สามารถมาซื้อกันได้ แล้วก็อะไร
แล้วก็ของเยอะ
เคลียร์ไฟ
มีแฟนไม่มีอะไร
หยิบหยิบของ
หยิบอะไรอยู่ข้างหลังหยิบมาเล่น
อะไรหยิบเล่นไปเรื่อยเลย มีของขายเยอะแยะเลยก็อยากให้มากันนะครับ คิดว่าน่าจะตื่นตาตื่นใจสำหรับแฟนๆ Spy Family แน่นอน
ใช่ที่ทำชอบมากก็คือเวลาทำเก็บกู๊ดอะทำเป็นคนที่ชอบใช้กู๊ดที่แบบชอบมีกู๊ดที่แบบใช้ในชีวิตประจำวันได้อะพวกแบบของใช้อะไรเงี้ยซึ่งมันมีเยอะมาก
จริง
แทบจะแบบใช้ แบบทั้งตัวได้เลยไม่ว่าจะเป็นแบบกระเป๋าร่มเสื้อผ้าหรืออะไรอย่างเงี้ย เออแล้วนอกจากนั้นกู๊ดสะสมพวกตุ๊กตาพวกเขาเรียกอะไรเข็มกลัดพวกอะไรเงี้ยก็มีทั่วไปนี้ก็มี เราสามารถทำให้ทั้งตัวเรากลายเป็น Spy Family ได้
ตามนั้นเลย จะถูกใจแน่นอนสำหรับแฟนๆนะครับ หรือใครที่ไม่ได้เป็นแฟนก็ได้ แต่ว่าอยากจะมาหาอะไรน่ารักๆนะครับ ก็มาที่นี่ได้นะครับ ก็จะประทับใจกลับบ้านไปเหมือนกัน ก็ไว้เจอกันนะครับผมต่อจากนี้ก็มีคอนเทนต์อะไรก็จะ เจอกันที่ช่องทางของเป็นแฟนกันเมะนะครับ ก็กดติดตามกันได้นะครับ ทุกช่องทางเลยสำหรับวันนี้ครับพวกเราขอลาไปแล้วครับผมดูอนิเมะให้สนุกและเที่ยวงานให้สนุกนะครับ เจอกัน
บ๊ายบาย
จะจบสวยแล้วเชียว
วากูวากู